ผมมากับนายเอกหลุดจุงนะครับนะมาที่หน้าวัดแล้วนะครับ ประมาณ 50-60 โลก็หลายถุงอยู่ครับ วันนี้ถือว่าฉลองเปิดร้านเลยนะครับ นี่หน้าวัดสาแดงเลย นะครับ เดี๋ยวเทลงไปเลย ครับใครที่จะมาซื้อขนมปังตกปลาขนมปังเลี้ยงปลานะครับ อยู่ ตรงข้ามวัดสาแดงนะครับ ตกปลาสำนักคุ้มภัยครับ จะมีร้านขายส่งขนมปังแบบนี้ด้วยนะครับ ซื้อที่ร้านเสร็จปุ๊บก็มาเลี้ยงปลาได้เลยนะครับ เป็นราคาส่งถ้าใครมาทำบุญก็เดี๋ยวคิดราคาส่งให้นะครับ ก็อยู่ลอง search คำว่า ตกปลาสำนักคุ้มภัยนะครับ แล้วก็ไปติดต่อที่ร้านได้เลยอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดนะครับ เป็นร้านใหญ่ๆ มีร้านตกปลากับร้านเหยื่อ กับร้านขนมปังขายส่งนะครับ มี2ร้าน เทเลยได้ป่ะเอก เดี๋ยวให้นายเอกเทลงไปเลยนะครับ เทลงไปเลย ให้มันลุมกินทีเดียวไปเลยนะฮะ ระวังกระมังแม่งลงไปด้วยนะเอก เอียงเอียงลงไปดิ
ไม่ได้มันหนักเลย
หนักเหรอ โอ้โหถือว่า วันนี้อิ่มเลยอ่ะจุกๆเลยครับ วันนี้อิ่มเลย เทแล้วมันจะกระจายลงไปนะครับ เดี๋ยวโอช่วย เทได้ แบบนี้เลยนะครับ จุกๆไปเลย ทีเดียวไปเลยนะครับ โอ้โหนี่มันเยอะปลาเยอะมากนะแป๊บเดียวหมดเลยอะแป๊บเดียวหมดเลยนะครับ หมดเกลี้ยงเลยอะ โอ้โหอย่างไวเลย ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกครับเพราะมันเยอะมากใครจะมาทำบุญก็มาได้เลยนะที่วัดสาแดงนะครับ ถ้ามาจาก ถนนรักษาเนี่ยมันจะอยู่ด้านนี้แต่ร้านโอจะไปด้านนู้นนะครับก็อยู่ตรงฝั่งตรงข้ามวัดสาแดงเลยนะครับ ลอง search ดูที่เนี่ยโอบอกนะครับ ตกปลาสำนักคุ้มภัยจะมีเหยื่อสำหรับเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ขนมปังสำหรับเลี้ยงปลาด้วยเป็นราคาส่งให้เลยนะครับ แต่วันนี้ลาไปก่อนครับ กลับมาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ น้าโอที่พายฟังตรงนั้นนะครับตรงนั้นน่ะ เป็นวัดสารแดงนะครับ ที่น้าโอไปให้อาหารปลาเมื่อกี้นี้ ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวตำลึงกับโรงเรียนวัดนะครับตรงนี้เป็นสนามบอลนะครับ แล้วก็อยู่หน้าปากซอย9/2นะครับ โซนตรงเนี้ยที่อยู่ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลานะครับ อุปกรณ์ตกปลากระเบ็ดตกปลาอะไรเงี้ยนะครับ แต่ส่วนที่ว่าเป็นร้านขายส่งขนมปังอ่ะที่น้าโอไปให้ปลาเมื่อกี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ตามน้าเอกไปเลยนะครับ ตามน้าเอกไปปึ๊บ เจอร้านนวดก็ป้ายก็อยู่นี่ตรงนี้จะทำแบบขนมปังอย่างเดียวนะครับ นี่อยู่นี่เลย นะครับด้านในก็เดี๋ยวให้ดูของข้างในนะครับ ตอนนี้น้าโอสั่งมาไว้ 500-600 โลยังพอมีของอยู่นะครับ ท่านใดที่ นี่เต็มเลยนะครับ ต้องแผ่ไว้เพราะว่าอากาศมันร้อนกลัวมันเป็นลานะครับ ถ้าอันไหนเป็นลานะโอจะไม่แพ็คให้นะไม่แพ็คส่งให้ ก็จะเอาตัวดีๆทำให้นะครับเดี๋ยวเสียชื่อ ก็เราต้อง เรื่องกำไรไม่เท่าไหร่หรอก นู่นเอกอยู่ตรงนู้นสะพานไฟอยู่นู้น กำไรมันไม่ได้เยอะมากมายนะครับแต่ว่าน้าโอไม่ยอมเสียชื่ออยู่แล้วนะครับค้าขายเนี่ยถ้าใครทำเสียชื่อเนี่ยขึ้นมานะครับต่อไปเขาจะไม่ซื้อขายกับเราอีก นะครับเราน้าโอยึดหลักตรงนี้เลยนะครับต้องซื่อสัตย์สุจริตนะครับ อย่างเช่นขนมปังถ้าออกมาเป็นลามาขายให้น้าโอแล้วเป็นลานิดนึงเนี่ยน้าโอไม่ขายเลยนะ น้าโอไม่เอาเลยเรามันเสียชื่อเรานะครับ จะไปคิดกำไรบาท2บาทแล้วจะเอาชื่อเสียงมาเสี่ยงเนี่ย แล้วก็การค้าขายมันก็จะไปต่อไปไม่ได้ยาวนะครับ เดี๋ยวฝากลูกค้าไว้มีบริการอย่างนี้ด้วยนะน้าโอบอกก่อน ถ้าใครสั่งมาทางเพจนะครับเป็นเพจเหยื่อตกปลาคลองทวีราคาส่งนะครับ ชื่อเพจเหยื่อตกปลาคลองทวีราคาส่งหรือว่าตกปลาสำนักคุ้มภัยทักมาเพจไหนก็ได้นะครับมีบริการโอนตังเข้ามานะครับแล้วก็สั่งถุงนึงเนี่ยน้าโอจะแพ็คอย่างเงี้ยถุงนึงเนี่ยอย่างเงี้ยถุงใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ10 กิโล แล้วก็10 กิโลเนี่ยก็คือถ้าเป็นราคาส่ง น้าโอจะทำแบบนี้จะไป ใครสั่งมา10 โลน้าโอก็จะเขียนชื่อโอนตังเรียบร้อยแล้วเขียนชื่อไว้ที่ถุงเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่มีเวลามาทำบุญนะครับ เขียนชื่อแล้วอนุโมทนามาได้เลยนะครับเดี๋ยวน้าโอจะไปทำบุญที่วัดสาแดงให้แบบเมื่อกี้นะครับแล้วก็เขียนชื่อไว้ที่ถุงจะส่งอุทิศให้ใครหรือยังไงก็เขียนมาได้เลยนะครับน้าโอจะไลฟ์สดหรือถ่ายวิดีโอส่งให้ลูกค้าดูนะครับบริการทางนี้ก็จะสะดวกสบายนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเงินลูกค้าก็ได้บุญนะครับ เพราะว่าเราก็ถือว่าเราให้อาหารปลาแล้วก็ความซื่อสัตย์ของน้าโอเนี่ยไม่มีอยู่แล้วไม่มีคดโกงอยู่แล้วนะครับก็ ตรงๆเลยครับชั่งกิโลให้ดูถ่ายให้ดู ไปให้อาหารปลาก็เอาชื่อถุงไปลงให้เลยนะครับ ก็อยู่ในกิโลแล้วถ้าเอาไปให้อาหารปลาให้ เอาไปเลี้ยงปลาให้ด้วยเนี่ยแล้วก็เขียนชื่อมาแล้วโอนตังมาแล้วให้น้าโอไปเลี้ยงปลาให้นะครับน้าโอคิดโลละแค่15 บาทพอ15 บาทนะน้าโอไปทำบุญให้เลยถ่ายวิดีโอส่งให้เลยนะครับแล้วก็ลงหน้าเพจให้ด้วยนะครับว่า ถุงนี้เป็นของใครถุงนี้อนุโมทนาให้ใครนะครับเดี๋ยววันนี้น้าโอลาไปก่อนใครจะติดต่อมาก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับ นี่ตรงหน้าร้านนะครับ เหยื่อตกปลาคลองทวี ราคาส่งนะครับ 0969290803 นะครับ 0969290803 หรือเพจอุปกรณ์ตกปลาสำนักคุ้มภัยทักมาเพจไหนก็จะเจอน้าโอนะครับเดี๋ยวน้าโอตอบเองนะครับโอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ